<laughs> คนอย่างเยอะ รออยู่ที่หน้าประตู นี่คือแบบ Squid Game นะฮะ ที่มีแต่เกมนี้เกมเดียวครับ เกมที่จับกลุ่มเข้าไปในห้องนะฮะ ตามจำนวนที่เขาต้องการ มีแค่เกมนี้เกมเดียวแต่ว่าคนเล่น สี่หมื่น กว่าเลยนะ เกมอื่นไม่มี แต่คนเล่น สี่หมื่น กว่า มีไฟช็อตด้วย โอ้อ๋อ ไม่ต้องใช้ปืนยิง ใช้ไฟช็อตแทน มาลองเล่นดูหน่อย ไม่มีซื้ออะไรเลยนะฮะ game pass ไม่มี ไม่มีเหรียญไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแค่ยืนหมุนอย่างเดียว อ๋อ ไม่ต้องถูกกำจัดจนหมด เอาล่ะ เราจะรอดไหม มาลองดูสิ รอบต่อไป มีปิดไฟด้วย ปิดไฟเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมเนี่ย โอเค โอ้โห คนเยอะมาก หมุนแล้วครับ <laughs> หมุนแล้วครับ เตรียมตัวครับ กี่คน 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 เจ็ดคน เจ็ดคน เพื่อน เพื่อน เพื่อนกี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ นับก่อนเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคน ครบ อ้าว คนไทยนี่ ครบ ครบ โอเค โอ้ย รอด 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 นับยาก เพื่อนอยู่ไม่นิ่ง โอ้โห ข้างนอก อ่ะฮะ รอบแรกผ่านไปครับ รอบแรกผ่านไป <laughs> ข้างนอกตูมตามตูมตาม อ๋อ มีตัวเลขตรงนี้เหรอ ตัวเลขดูได้ไหม แล้วถ้าเกิดใครวิ่งไม่ทันเป็นยังไง ถ้าวิ่งไม่ทัน อย่างเช่นคนนี้ โดนเหมือนกันครับ <laughs> เกมแหลก อ๋อ ห้ามลงก่อนที่จะหยุดหมุน อ๋อ มันผลักได้นะ แต่ว่าเหมือนจะผลักได้เฉพาะตอนที่แบบมีเสียงพูดเท่านั้น เจ็ดคนอีกแล้ว อ่า อ่า ห้องไหน ห้องไหน ห้องนี้เกิน ห้องนี้ ทันไหม นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขาดอีกหนึ่ง เพื่อนที่ออกไป แล้วเข้ามาเกิน เข้ามาเกิน ปิด ครบไหมเนี่ย นับก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ออกไปแล้วคนหนึ่ง ปิด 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 หนึ่ง สอง สาม เพื่อนอยู่ อยู่นิ่งๆหน่อย เฮ้ย ผลักได้นี่ อ๋อ ผลักได้ ผลักได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด โอเคครับ ครบ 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 ดูยาก เนี่ย ผลักได้ เหมือนจะคูลดาวนานนะผลัก โอเค เฮ้ย เปิดประตูสิ เร็ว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  เอา อ๋อ อยู่ในห้องเหรอไม่ยอมออกมา เจ้าผึ้ง เจ้าหมู เจ้าอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย กด สามคน สาม สาม เร็ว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  ปิด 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 เกิน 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 มันเกิน มันเกิน อย่าผลักสิเฮ้ย มันเกินออกไปเร็ว ออกไปเร็วเพื่อน ปิด ปิด ยังเกินอยู่ ปิด โอ้ โอ้ ล้ม เดี๋ยว ห้องอื่น ห้องอื่นมีอีกไหม ไปทั้งห้องนี่แหละ จะไปก็ไปทั้งหมดนี่แหละ เอ้ยเอ้ย เพื่อนออกไป เพื่อนไปคนหนึ่ง เอาไปคนหนึ่ง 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 แล้วอ่า เฮ้ยชุบได้ชุบได้ ชุบได้ยี่สิบสองเรากลับมาแล้วครับผม โอ้แรกๆคือง่ายนะหลังๆคือตกลงกันยาก เอาใหม่สักสามคนน่าจะโอเคนะจับมือกันไว้สามคนห้าคนห้าคนเพื่อนห้าคนห้าคนเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าเร็ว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 ปิด ห้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> พอดีพอดี โอ้ยหลอดไหนดูสิ ดูข้างนอกสิ มีคนตกลงกันไม่ได้แน่นอนตรงนู้นมีการเถียงกันอยู่เธอสิออกไป ไม่ฉันมาก่อนนะไม่รอดทั้งห้องแน่นอนเหมือนเมื่อกี้เพื่อนอย่าบังเพื่อน เอ๊ะมีคนอยู่ข้างนอกนี่ <laughs> เออหน้าประตูเลย โอ้เพื่อน น่าสงสาร เอาละ จับกลุ่มไว้จับกลุ่มไว้เร็วเร็วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม จับกลุ่มไว้เอ้าทำไมไม่ยืนขึ้นมาล่ะน่าจะสามคน เดาว่าน่าจะสามคน สามอาจจะสอง แปดคนโอ้โห เฮ้ยนับด้วยนะ อ่าหนึ่งอ่าเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้ยอีกสองคนอีกสองคนอีกสองคนมาเร็ว แล้วปิดทำไมล่ะเพื่อนเปิดก่อนมาอีกสองคนเร็วอีกสองฮัลโหล ฮัลโหลอีกสองไม่รอดแน่สองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมาเร็ว come on อ่ะอย่าปิดประตูสิเพื่อน ไม่น่ารอดสองคนมาเร็วมาเร็ววิ่งมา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 เร็ววิ่ง เปิดประตูอ่ะ ชุบชีวิตได้ครั้งเดียว <laughs> แล้วปิดประตูตัวเองก็ไม่รอดนะหรือว่าหมดเกมแล้วหมดเกมแล้วแน่เลยแพ้ไหน winner มีใครเหลือไหมไม่มี <laughs> ตกลงกันไม่ลงตัวคนเยอะมากวุ่นวายมาก เอาละฮะผลักเพื่อนได้ไหม ผลักมันผลักไม่ได้มันต้องผลักตอนไหน มีไก่ด้วยฮะรอบนี้ มีผึ้งมีไก่มีทุกอย่าง <laughs> จับไปกินได้ไหมเนี่ย ทั้งผึ้งทั้งไก่อะไรไม่รู้เต็มไปหมด เอาเพื่อน ยืนดีๆไม่ได้สี่สี่คนสี่คน เกินเกิน เกิน เกินออกไปคนหนึ่งเออโอเค ใครผลักผมใครผลักมันน่าจะมีอุปกรณ์มากกว่านี้นะไม้เบสบอลอะไรอย่างงี้ผลักทำไมฮะผลักทำไม เรียบร้อยโอเค รอบแรกผ่านไปโอ้โห มีมีคนไม่ได้ห้องเพียบเลย เปิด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 ไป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  อ้าววิญญาณยังอยู่ฮะไม่วิ่งมาโดน โดนอือ กี่คน ตรงนี้ดีกว่าสี่คนสี่คนแล้ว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  สี่คน สี่คน มาเร็วปิดโอ้โอเค <laughs> ไหนดูซิห้องอื่น ตรงนู้นตกลงกันไม่ได้อ่าทำไมไม่วิ่งเข้าไปในห้องล่ะห้องก็มีอยู่นะวิ่งหาห้องแต่ว่าห้องไม่มีคนใช่ไหม ได้สามคนอ๋อวิ่งออกไปหาคนอีกคนหนึ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วเร็วเร็วเอาเปิดประตูสิเปิด เปิดประตู ทำไมไม่เปิดประตูสี่คนพอดีนั่นน่ะ อยู่กับไก่ดีกว่าเวลาหิวๆก็กินไก่เป็นอาหาร กี่คนสองเจ้าไก่เร็วเจ้าไก่เจ้าไก่เจ้าไก่เร็วไก่ไก่ไม่ดิไก่ไก่ไก่ไม่ดิ เปิดเปิดประตูหน่อย ไม่ไม่ เปิดประตูรับหน่อยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเบคอนเร็วเบคอนเข้ามาเข้ามาเบคอน เบคอนเข้ามา แล้วทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เพื่อนห้องนี้ ไม่ ไม่ ทำไมทำไมไม่วิ่งมา ไม่เป็นไรครับผมมีพลังแห่งการฟื้นคืนชีพเจ้าเบคอนนะเมื่อกี้ถ้านายวิ่งมาก็จบแล้ว สามคนเร็วเร็ว เร็วไม่มีใครวิ่งมา <laughs> คนเหงาที่โลกลืม เร็ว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 ปิดปิดโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เจ้าพึ่งเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วให้อยู่กับเราธานอสอะไรธานอสอะไรตัวแค่นี้ฮะ โอ้การวิ่งอยู่แล้วแบบไม่มีห้องให้ให้เข้าไปอยู่นี่คือเป็นอะไรที่ลุ้นสุดๆเลยนะฮะวิ่งอยู่ข้างนอกไม่มีห้องวิ่งเข้าไปเพื่อนทิ้งอะไรอย่างนี้เอ้าไม่วิ่งมาล่ะ โดน ลาก่อนเพื่อน สามสาม สามเร็ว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  เร็ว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 โอ้ รอดรอดรอด <laughs> ขอชนะสักรอบได้ไหมเนี่ย ดูหน่อยสิข้างนอก มีวิ่งอยู่สองคนฮะตรงนู้น หาห้องไม่ได้ หาคนอีกคนหนึ่งนี่ไงสามคน รวมตัวรวมตัวรวมตัวกันสิเพื่อน เรียบร้อย <laughs> โอเค ยังไม่จบอีกเหรอ ทำไมมันนานจังขอชนะสักรอบหนึ่งได้ไหม สักรอบหนึ่ง อ้าวชนะเย้ <laughs> นี่โมโนโนเกะชนะแล้วหนึ่งครับ น่าภูมิใจมาก อ่ะเกมนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> นี่คือเกมมีอยู่เกมเดียวครับแต่คนเล่นเยอะมากไม่น่าเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ